แม่สอน แม่ แม่ หวานเนาะได้เกี่ยวข้าวกับผัวใหม่
ผัวใหม่แหละเป็นซ้อนน่ะ ไว้ว่า
ล่าง ล่าง เมียมึงได้ผัวใหม่บ่ ดีใจนำเด้อแม่ ล่างดีใจนำเมียมึงแน่
ยังจะเบิ่งยังได้เขาอยู่ที่ได้ล่ะ
มึงดูข่าวแคมคานนี่นะผู้ใดบทตัดเอานี่บ่ ผู้น่ะผู้เต็มเลยตั้งหลายห่วง นี่ เขาบ่เห็นบ่วะ <coughs>
เป็นเพลงในแอป
สบายดีน้องล่าง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีน้องก๊อต
สบายดีป่าลุง
สบายดีจีโน่
สบายดีป่ะลูก
แล้วก็สบายดีไพ่น่ะนะข้างมึงนะจีโน่
ว่า
สบายดีป่าลุงยักษ์เขาไปจักอยู่ครับ
มึงเป็นไผ่
จับกูเขาเขาเป็นแบบเขาย่างมาเท่านี้แหละเลยเขาย่างลงมา
เอ อย่างไปย่างมาแล้วก็เอิ้นมาเกี่ยวข้าวนำ
เกี่ยวเขาเท่านี้แหละ เขาย่างไปย่างมาเขาเลยเออมาเกี่ยวเขานำจักเขาเป็นไผ
ไปสเก็บอันเสื้อผ้าใส่ถุงดำนะเมื่อคืนนี่โน่
อ้าว
ไปนอนบนนะครับอยู่ ลักลี่อยู่ผู้เดียว
ว่าแต่เฮาตรงพัดว่าตัวเองสิฮุบเครื่องเมื่อที่ อ้าวเขาบ่ได้เมื่อที่เจ้าได้แหละ อ้าวเฮาก็บ่ได้ไปไสเฮาลงยังบ่ทันวิทย์ปูนซ้ำอ้าว ย่างเขาก็คานมาลูก
ล่าง
จักเทื่อแหละตัวน่ะเขาซักสี่เทื่อแล้วจัก
โอ้ยมันสิเหลือติเอื้อยเจ้าว่ะ หากะเก้าโมงหนึ่ง
ไปก่อน
หากะเก้าโมงเออ
ว่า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 
<coughs> ล่าง ล่างมึงน่ะยังโชคดีได้ น้องจิงหรีด เสียงโทรศัพท์หาย <coughs> เนาะ เกี่ยวไปมันเบิดอะแนมดีๆหน่อยนี่ เมื่อวานนี่มีแต่หญ้าทางเทิงนะพี่น้องเอ้ย อะไรให้ อุ้ยแม่กูบ่นะ เลิศ
โอ้แกะแกะ
เลิศ อืม แม่คืองามแท้
งามบ่
อืม
คือแกะนี่แหละ
สภาพผัวเด็ก
คือแกคืออุดกะยา
อือ
พอกันขึ้นไว้แนวไกลกัน
อ้าว
ดีโอ้ผัวเลี้ยง ผัวเลี้ยงอิ่มเมื่อคืนนี่เพิ่น ได้ได้ซ้ำนี่แหละ
อืม
ได้ซ้ำนี่แหละเมื่อคืน
บ่แม่
อะไรยี่ไร
ก็โมขอใจ
แม่เราเขา แม่
เด้น่ะก็ย่างอีแม่ก็ย่างเข้าไปให้ผัวคนนั้นจัดให้เราแม่
ถอยออกถอยออกดึงเข้ามาถอยออกดึงเข้ามา
ผัวใหม่เนี่ยได้แม่
ว่าแม่ก็เลยว่าผัวจะมาเรียก
ถามผัวใหม่แม่เออ เจ้าขี่รถลงไปหาข่อยบ่ผัว ผัวขี่รถลงไปหาเมียบ่ แม่เล่าเหตุการณ์ให้บรรดาผัวฟังดูเมื่อคืนนี้นะ
เรา เราแม่ เกี่ยวครับ
มันก็เลยถกเถียงกันเดี๋ยวนี้นะ ว่าบักนี่นะส่งผาดบ่าสินี้
อ่า
บักนี่เลยเว้าใส่คืนเก็บเสื้อผ้าใส่ธงดำ
แล้วจะเป็นคนดีทั้งฝ่ายถ่าย
พบกันสุดท้ายก็ได้
สัว สัวเบิดสอง
จบ
มันได้พอปันกัน
แต่เฮาก็บ่ได้เที่ยวเมื่อหลายเทื่อได้
อืมก็แม่นอยู่
ต้องบ่ได้เมื่อนอนได้
อืม
โอ้เมื่อนอนกันแล้วก็อยากไปกันสิกันไปกัน แต่เขาก็เอาเอาเอา
อืม
โอ้ย
เฮ้ยเราไม่ให้ฮะ
เกี่ยวคอมันในลัง
โอ้
อืม
นะอาจารย์
แล้วแล่นลงไปหาเมียอยู่บ้านที่สว่าง
นี่ยังบ่ได้เล่นไปหาไอ้หลังบ่ได้ไปหาเมียก่อน
มันอยู่น้ำกัน
เนาะผมบ่ได้ไปหาเจ้าเนาะแล้ว
วางไหนนี่ก็เกี่ยวข่าวเฮี้ยงกัน
เราบ่ได้เกี่ยวเยี่ยงเราจากเรามาที่ไส
อ่า
จะบ้านไปใช้ละห้องมาหลับเอากันแม่ก็
อืม
ไปเอิ้นเจ้าเว้าดีๆไม่
ไปเลย ไปปากแง่บอกเขาบอกว่าเอาน่ะ
อืมโอ้ย
เอาวันชิ้นที่บ่อื่นบ่ฮื้อดิ
เอ้ยบ่ได้เอิ้นเจ้าซะไม่ได้เออ
วัดลิ้นก็สิบ่อื่นมือได้ว่า
หมอดูดใส่ท้องคาได้
แม่นนั่นแหละแม่แม่นแม่ เมื่อคืนนี่หน้าล่างมันบ่ได้เก็บดอกเสื้อผ้านะกูนี่เป็นคนเก็บ
กับแม่บ่
ว่าโอ้ยใครอยากเมื่อน่ะบ่ยากคุณว่า โทรให้คนมาเอาก็เมื่อได้
อืม
เป็นคุ้มว่าเดี๋ยวว่าแรงบ่ได้
โอ้ยอย่างเมื่อก็หาละเมื่อ
ลงมาคุ้มตัวเนาะพาเมื่อแน่พาเมื่อแน่แต่โแรง
เอฟ ซี บอกว่าปล่อยมันไปโลดมันจะไปตายนักสร้าง
นี่มันยังบ่ยอมนะ
อืม
ยังบ่ได้
บ่ยอมเด้
ยังบ่ได้ว่าเขายอมยังบอกเลย
เด้นี่มันยังว่าโอเคอยู่
นั่นแหละ หลายของกูได้ยินเด้อ
อืม
หมู่ห้า
มันยังทำทันดานเสียใส่ใส่ เอฟ ซี อีก
นี่ก็เลยหันลงแดงว่ะ
เอฟ ซี เราหักเราแพง
โอ้ยเดี๋ยวนี้เฮาบ่คือตัวใดลงไปใช้เมื่อวานคนหมู่เฮ็ดเวียก เมื่อของเขา บ่
มึงอยู่เงียบๆมึงผิดนะมึงอยู่เงียบๆ
เมื่อมัดเขาคือบ่บอกบ่กล่าวกันแน่ อ้าวเขาบอกว่านอน คือบ่บอกพอ
ข่าวส้นตีนกูนี่ มึงหาเรื่อง
อยู่ก็พอพอไปบอกคนอื่นเขาเรียกว่าบอกพอ
เก็บเสื้อผ้าห่วยกูหายไปแล้วติ กูเก็บให้พร้อมอีก เก็บให้เบิด
ก็เนี่ยก็เลยส่งเสียง
มึงสิมาจ่งไว้บ่
ก็เลยส่งเสียงเสร็จไม่ใหญ่คอยไล่หนี้
เออ บอกอีกว่าไล่มันหนี
อืม
คือมันตัวโนก็มันเตรียมบ่ทันขึ้นไปนั่นแต่ว่ายังบ่ทันเข้าไปจักหอ
เขา <coughs> อยากไปฮะละไป เอฟ ซี ว่าเจ้าแค่มันตี เอฟ ซี ว่า เขาบ่ได้แค่หัวมัน
โอ้จะมาเกี่ยวโคข่อยเลย
ข้อยสิบอกซะ
เดี๋ยวกินน้ำเขาหลายใช่ไหม
ข้อยเมื่อยพอแห้งละ
มันจะให้กินปฏิไรสิเถาะถิ่มว่าซะ
โทรหาให้พ่อใหญ่ลงมาหาพ่อใหญ่แล้วบ่มารับ
อืมนี่คือสิไหลนี้แล้วเนาะ
นี่เราเรา
มีแต่สิให้มีแต่สิไล่หนีแล้ววะ
นี่คือสิไหลนี้มาก
เราหูสันดานมันอยู่เป็นแนวใด
มันได้ใส่บักงอเป็นไงอ่ะ
อืม
มากบริยูดอกพ่อใหญ่ไม่สิไหลนี้แล้ว อยากให้อะไรนี้ไปอยู่ไส
มันบ่อึดดอกบ่มันอยู่นั่น
เออ
คือต้นอยู่กัน
คนสัวมันสิอึดบ่ <coughs> ลึงตึงลึงตึงเก็บเสื้อผ้าโอ้ยมันทงน้อยโพดก๊อตเอ้ย กูเลยให้อีแม่เอาธงดำให้เลย
ต้มยำ
เออจัดไปใส่ธงดำไปโลด
แต่เธอไม่ใหญ่แล้วส่งอยู่แท่งน้ำกับไม่ใหญ่ไปดึงขามาให้
อืม เอาไปให้เบิด อย่าไว้อัน บ่ต้องเก็บไว้มันคีนตากูว่ะ เป็นกูน่ะกูบ่ได้ถ่าไผมาหาบกูสิย่างเมื่อโลด
พอใจเลยเนาะ
คันพอใจนะ คันพอใจสิหนีนะ สิคิดว่ากูสิดึงแขนไว้คืออันอีแม่ซ้อนไปดึงแขนบักหลัง
เออ
บ่มีทางกูเว้าก่อนหน้านั้นแล้วกูเว้าก่อนที่บ่บ่ได้เกิดเรื่องที่บ่มีหยัง
ว่า ว่าจะดีๆบ่
เว้าตั้งแต่ดีๆกันว่าคันสิไปก็ไปโลด
อ่า
สิกูดึงให้กูอ่อยเอาบ่ เว้าต่อหน้าเฮากับแม่ใหญ่มันอีกพร้อม สิให้เฮาอ่อยไว้เฮาบ่อ่อยเด้อว่ะสิให้เฮายั่วไว้เฮาบ่ยั่ว มันจะไปมันไปตามใจมัน ให้สมใจมึงโลด ว่าหมอยๆนำพอดีๆบัดสันดานอยากเปลี่ยน <coughs> เอฟ ซี ก็อย่าหนีเด้ออย่าหนีเด้อโอ้ยมันอยากไปมื้อใดก็สร้างมันพี่น้อง
แม่น
มื้อหน้ามันก็ไป
พวกนั้น
มันบ่ได้ไปมื้อคืนนี่เดี๋ยวมื้อหน้ามันก็ไปอีกให้มันไปโลด
บอกเลย
บ่ได้ห้ามบ่ได้รั้งผู้ใด บักหลังคือกัน คุณป้าบอกว่าอยากไปก็ไปเลยปล่อยไปเลย บอกแม่ซ้อนด้วยอย่ารั้งมันไว้ อะ
เนาะ
อยู่ดีบ่มักดีเนาะ
อยากอยู่
เฮาบ่ผิดกันเนาะเฒ่าเนาะ
เฮ้ยแต่ละเถื่อมิแต่เจ้าแล้ววะ
งอกแงกขอหยังก็บ่ได้มันก็อยากตกงอกแงกแต่
คอยังหาก็บ่ได้จะตัดผมนี่แหละแนวคอยล้างเกียด
โอ้ยบ่แม่น
อยากว่าน้ำ
บ่แม่น
เขาอยากน้ำน้ำนี่เขาก็คืน
ทั้ง เอฟ ซี ทั้งบ้านเมืองเขาเบิ่งออกเขาเห็นเบิดว่าเป็นแนวใด
แม่เขาเฮ็ดไปได้ ขอมากินจะตัดผมอย่างเดียวเด้อเขากินเจ้าน่ะ
บ่ อย่าปากอย่าเว้า
เนาะแม่เนาะ
คิดไว้
ยึดไว้จ้ะ
เนาะแม่เนาะ
โดย
ทั้ง เอฟ ซี ทั้งชาวบ้านเขาฮู้เขาเห็นเบิด ว่าเป็นจั่งใด
แม่น
มาอยู่ในนี่นะ
เนี่ยบอกการหน้ามาเจ้าสางให้เจ้าเห็น
ไผๆก็อยากเข้ามา
อยากได้แบบเมื่อคืนนี่เจ้าอย่าเว้าซะ
อืมบ่ค่อยจะบอกว่าเสียพอดีใจ
ลูกก็โพสต์ลงเฟซเลยประจานให้โลกเห็น
อืม
<coughs>
เขาจะบุกษากัน
สอมันหยัง กูบ่ได้มาปั้นหน้าเอาเอาดีเด้อ ตัวใดมันเป็นตาสแตกประจานมันออกมาแล้วละกูนี่
ผู้อยู่เจ้าวัดเลยนะเราก็ยังมาถามเอ้าบักอ้วนนี้บ่เราอะ เราผัดหูเลยนะ
นี่ไหลมันหนี
บ
โอ้แล้วมันมีเกาะ
่ บ่ได้ดีผู้ขาลงมาจากห้องนี่นี่นอนอยู่ในห้องนั่นแหละเอ้าเขาว่า
เป็นหยังจังไหลหนีบ่พี่น้อง เว้าแล้วบ่ยอมฟังอย่างหนี
อืม
ไผสิบ่หึน มึงกลับมาฟังก่อนมึงกลับมาฟังก่อนก็บ่ยอมฟัง
บ่อวยหนาบ่บ่
บ่อวยหน้าหา
ไปหนาเลยเลย
อืม
มึงหนีเดี๋ยวนี้กูไล่มึงหนีโลดแล้วจ้ะเอ๋ย เป็นคนอื่นแห่งก็กลัวหาร
ใหญ่จะได้ยินเลยเนาะ ว่าจะไปครับ
เขาเก็บเสื้อผ้าให้แล้วแล้วก็ อันที่จริงนะถ้าแม่นถ่ายคลิปเมื่อคืนนี้นะเขาด่าแบบบ่ให้เว้า
โอ้ยเขาจะถ่ายว่า
อืม เขาก็บ่ได้เว้าหยังเขาก็เก็บเสื้อผ้าอะเอาไปเก็บเอา
แต่ว่าพอดีเนาะเตรียมมา
เบิด เก็บแล้วแล้วเขาก็หิวข้าวแล้วเขาก็ลงมากินข้าว แหละ
โอ้เก็บเสื้อผ้าให้กันแต่ว่า
อัดเหลือง นะครับอัดเหลือง
อันพอเก็บเสื้อผ้าให้แล้วก็แนวคิดก็สิเปลี่ยนแล้ววะสมองก็สิกลับแล้ววะหรือจั่งใดบ่รู้
ได้ไหม เขาบอกเก็บเสื้อผ้า
บางคนบ่มักดีบ่มักดีก็ไปตายทางอื่นก็ไปโลด
อืมเกี่ยวบอกกัน
แม่ใหญ่ก็โทรมาว่ามันอยากไปตายทางใดก็ให้มันไปโลดแล้ววะ
อืมมาพี่พ่อใหญ่สบายอยู่ไรนี้เรา
มันบ่มักดี แล้วลงมาลงมากินข้าวแล้วก็เลยขึ้นขึ้นไปอีก
อะไรนะ
ขึ้นไปแล้วบ่เห็นธงดำ เยื้องโคมเบิ่งในประตูเพราะว่าเห็นเกิบ ย่างไปในเรือนเพราะว่าธงดำถูกเทไปแล้ว
ตรงตรงรามเป่า
อืมเห็นธงดำเป่า
ก็เต็มอยู่สูง
ไปเปิดอยู่ห้องเพราะว่านอนคอหลออยู่ห้อง
เอาจุดตัวโน่คือตั้งจุดตื่น
ฝ่ามือใส่กลางหลัง จะเป็นฮอยแน่มึงเป็นจั่งใดแท้ แล้วเบิ่งกูละฮักกูละแพง
อัน
ดูแลเพิ่นประคบประหงมส่ำลูกน้อย
พามือใส่หลังนั่นตั้งมันก็บอกให้ตั้งใจแห้งเฉย ตั้งใจ
แฮงเติบ เติบ
นี่บ่
เออ
จนแดง
ลง
หรือว่านี่
บอเลย นี่แบนแบน
บ่เจ็บได้คตีหนึ่ง
ของบ่มักดีจั่งว่า เอ้า พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนบ่ต้องห่วงเราดอกพี่น้องขอบคุณหลาย
นี่นี่
ตีแบนแบนอะไร
ๆ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่ให้กำลังใจ
เจ็บมันนะ
เป็นห้อยแดง
มาตีกันมั้ง
อืม ขอบคุณหลายคนที่แบบเสียใจเสียความรู้สึกแทนเรา
โอ้ยขอบคุณน้ำละลายเลย
แต่เราน่ะเราบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ๋ย รอบนี้หรือรอบใดก็ตามแต่มันอยากไปตายก็เรื่องของมันโลดบัดนี้นะ
ที่เรียก
เทื่อนี้นะเราบ่ได้รั้ง แต่ละเทื่อเราเราเรายอมรับว่าเออเรากอดมันไว้ ดึงมันไว้ ออยเอา มันก็อยู่ เมื่อคืนนี้เราบอกให้มันไปเลยมันบ่ไปนี่เห็นบ่ มันรู้ว่าเราเอาจริงแล้วเดะ
เออไปเท่าเตียงเอาเอาการเรื่องครับผมไป
อืม
มันถูกจะได้ผมไปอยู่ได้นับ
โอ๊ยไปโลดแหล้ว
อืม โอ้เตียงเนี่ย
อิหยังเกาะพี่นิยมว่าอิหยังกอดอิหยังเกาะ อิหยังเนาะ
ถ้ามันบ่เจ็บตอนนั้นนี่
อวยพรให้ลูกโอ๊ย บ่สาปส่งมันก็บุญแล้ว
บ่แล้วก็บ่ได้มันสิไปได้ยังไปไปซื้อให้
ถ้ามันจะบ่งอออกมาตอน บ่ได้ครับ
ก็แน่เนาะ
ไผสิบ่อิ่มไผสิบ่เบื่อ
ตัวมันนะ
ยามร้ายแล้วอยากหนี ยามดีผัดอยู่
ไปจองบลุกลาลากไล่ก็บ่ได้
ไม่ว่าเราได้ลายอยู่
โอ๊ย ลูกคิดบ่ทันซื่อแม่ ลูกก็คิดหยังบ่ทัน คันแม่นลูกคิดทันนะลูกสิ บอกอีแม่เลยปล่อยมันไปอันนี้ก็ได้ ก็คือรอบหน้าน่ะบ่ต้องห่วงเราก็ได้ดอกพี่น้อง เราบ่อันนั้นอยู่แล้ว
เขาบอกเป็นยังเนาะ
อือ เราบ่เป็นหยังดอก
ให้ทำใจไว้เร็วนะ
<coughs> เราทำใจไว้แล้ว เราเฮ็ดดีปานนี้มันมองบ่เห็นค่ามันบ่ มันมองบ่เห็นความสำคัญเราก็ อือ ไปโลดแหล้ว แม่นบ่แม่ อีแม่ก็ขึ้นไปเก็บซอยคิดว่าอีแม่สิไปให้นำมันซะดอกโอ้ย
บ่แม่ก็ผัดชื่นได้คือ
อืม
แม่ก็ทำ อันที่ว่าในตู้ทำไม
ลูกก็ซื่นลูกก็บ่ได้อันนี้ดอก
แม่จะหายนะ ถูก
อืม
อยู่ไปแสวงแค่มาหายได้จีได้
เรื่องเก็บเสื้อผ้านี่หลายเทื่อแล้ว อืมหักอ้อยไว้แล้วก็อยู่ ให้มึงไปสมใจมึงไปอยู่บ่อนอื่นผู้ใดสิอ้อยเอามึง
ได้จะอาบน้ำครับนะ
ไปโลดแหละ ยังไปตายทางสร้างของมันกว่า คันใจดีกูใจดีสุด คันกูบ่ใจดีคือกูปล่อย
มันก็กินยามดียามหายอยู่ได้ใจกันเลยบ่
เฮาก็ปล่อยทุกเทื่อหั้นแหละ
อืม
ได้ไปนอนอีกนอนอยู่บ่
มีไผสิไปห้ามไผได้ดอก
เออ ของดี
<coughs> และบัดนี้สรุปสั้นๆง่ายๆคุณป้าบอกว่าบ่มีไผอั่นนิสัยดีเท่าโตโน่จักคน
อ่า
เอฟ ซี หลายคนก็ย้องว่า
หายมาโตโน่เป็นคนดีป่ะ
อืมบ่มีไผส่ำโตโน่จักคน ดีที่สุดโตโน่น่ะบ่ได้มีปัญหาหยัง
อ่า
บอกไวใช้ง่าย
บ่ได้มีเมียเด้หลัก
บ่ได้อึดอัด
เราบ่ได้มีเมียเด้
โอ้ตัวเป็นคนดุ
บ่มีเมียก็บ่ได้หาเรื่อง บ่แม่นสิบ่เคยฮ้ายมึงก็ได้กูก็ฮ้ายตลอด แต่มึงบ่เคยว่าสิฮุบอันเสื้อผ้าเมือ
เดี๋ยว
บ่แม่นคนดุแต่มันเป็นคนชั่ว คนบ่มักดี
ตัวไปตอนไหน
ถามกันว่าแนวใดก๊อต อืม
ออกมาเว้ย อ่า น่ะ เออ
มันเป็นคนที่แบบสันดานที่บ่บ่เคยยอมรับ สันดานมันน่ะบ่เคยเปลี่ยนเวลากูฮ้ายมันฮ้ายกูคืน กูแลกูดูแลมันดีส่ำใด เวลากูฮ้ายมันมาฮ้ายกูคืน มันควรบ่ล่ะสูว่า
นะห่วงนะอันนี้พวกใหญ่นะสองอันนะ ตายแล้ว
กูบอกเลยว่าคันออกไปจากกูน่ะชั่วเต็มที่
โอ้ยเดี๋ยวจัดบ่มีบ่อนเสียบแม่วะ
แม่ใหญ่มันก็เว้า
อ่า
ชั่วเต็มที่ เต็มระบบมึงก็ไปโลด ถ้ามึงอยากเต็มระบบมึงก็ไปเลย
กินน้ำกับพี่น้อง
แค่นั้นมึงอย่าค้านมาอีกนะ
ไปลงน้ำพระเจ้าผมเรียกเลย
มาพี่แม่
ไปลงให้ลุงนะปะ
เออ ว่ามันสิลงรอยบ่มันเก่งคือยังนี่ กูมักคือยังในคนเก่งๆนะ หนีกูไปให้มันรอดให้มันม่ม พยายามสิตายโทรหาขัวหาตัวทีบตัวแดนให้ผู้นั้นผู้นี้ไปส่ง กูบอกเด็ดขาดเลยบักโหน่งบักหลังผู้ใดไปส่งมันมึงตายโลดว่ะ มันจะเมื่อให้มันหย่างเมื่อ
พร้อมน้ำเฮาอีกอยากให้เขาเลือก
<coughs> สันดานมันบ่เคยยอมรับดอก
นี่เขาตรงนี้นะ เออ
มันผิดแม่นมันสิเคยยอมรับ กูอยากให้มันไปเจออยู่ กูอยากให้มันออกจากกูนี่ มันไปเจอบ่อนใหม่เนี่ยเนาะแม่ มันได้รู้สึกแหน่ อยู่ดีบ่มักดี หนีไปตายทางอื่นโลด คำเดียว
แม่น
เออคันว่ากูปล่อยกูด่ากูใส่จิกหัวใส่แบบ ส่ำทาสรับใช้น่ะพอว่าอยู่
แม่น
บ่ได้ลงรอย
บ่ลงรอ
นี่กู มึงรอยก็ให้มันรู้แล้วนะแม่เอ้ย ส่ำนี้แหละพี่น้อง เชิญด่าเต็มที่โลด กูด่ากูด่าเอาคลิปเลยเด้อกูกูบ่ได้จ่งได้ มาปั้นหน้าแบบ ว่าต้องเป็นผู้ดีไม่ เนาะแม่ โทรหาผู้นั้นโทรหาผู้นี้เขาไปส่ง ไผสิเป็นบ้า
ดอดใหญ่ๆคือฝรั่งนะ
<coughs> เทื่อหน้านะคันมันโทรหามึงให้มึงไปส่งนะก๊อตกูสิบอก มึงตอบมันไปโลดว่าโตเก่งเองโตก็ไปเองว่าสิ
โน่โน่
คำว่าเก่งแท้นะไปเองโลด
เออแต่เขาโรงเรียนบ่เคยย่างบ่บ่ เขาโรงเรียน